ฉันคือแม่ทัพแห่งนรก
ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง เออ เดี๋ยว
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
อักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย ฮะ ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ฉันจะปกป้องทุกคนเอง
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง ยะ
ยะ จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
ได้เวลาปิดฉาก
แสงคุณธรรมพิพากษา ยะ
ปีกแห่งความมืด
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ความโกรธของข้า รับไปซะ
ความยุติธรรม
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแกเชื่อ
ความยุติธรรมการตัดสินคดี
ตายซะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลงนรกไปซะ
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง
ปีศาจ กำลังกลืนกิน
ความพิโรธในนามเทพเจ้าจะลงทัณฑ์ความชั่ว จ๋า
อักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
ความชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
ความยุติ
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง เยื้อ
แสงสว่างทั้งปวงยะ
เหรอ เสร็จข้าละ เหือ ปีศาจ กำลังกลืนกิน
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว เลือดของฉัน
ร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
เพื่อคว้าชัยชนะ จงฟาดฟันไปพร้อมจันทรา เฮ้ย